ความที่ช่วงเนี้ยพี่ป๊อปสอนเด็กม หนึ่ง ม สอง ม สาม คลาสซูมสด เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ป๊อปสัมผัสได้เลย จากเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งม สาม เด็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กๆในห้องพี่ป๊อปเนี้ยพหุนามไม่แข็งแรง หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเด็กๆก็เรียนพหุนามจากโรงเรียนมาแล้วนู่นนี่นั่นคือเราไม่ได้โจมตีโรงเรียนนะ ก่อนอื่นคลิปนี้ไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยโรงเรียนสอนไม่ดีนู่นนี่นั่นไม่ใช่ แต่เอาเป็นว่า พี่ป๊อปรู้สึกว่าเด็กๆอ่ะไม่ได้ ให้ความสำคัญหรือ practice หรือฝึกพหุนามให้มันดีพอ เพราะฉะนั้นพอมันมีโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่างที่จำเป็นต้องใช้ความรู้พหุนาม มันก็ทำให้เด็กหลาย ๆ คนเนี้ยไปต่อยอดไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปคลิปถัดไปเนี่ยก่อนที่จะไปคลิปถัดไป ซึ่งจะพูดถึงสูตรพหุนามอย่างจริงจังมากเนี่ยสิ่งที่พี่ป๊อปอยากจะฝากเด็ก ๆ วันนี้คือน้องๆครับ ฟังพี่ป๊อปนะ หนูไปดูตั้งแต่คลิปแรกของพี่ป๊อปใหม่ ว่ามอต้นเนี่ยผู้ปกครองฟังนะครับ ดูตั้งแต่คลิปแรกเลยพหุนามตั้งแต่ day one เลยนะว่าในมอต้นเราต้องเน้นเรื่องอะไรบ้างพหุนามพี่ป๊อปสอนเรียงลำดับเรียงยังไง concept ดูยังไงนู่นนี่นั่น การบวกลบบวกลบยังไงดูยังไง มองยังไงให้ง่าย ตัวไหนเป็นเอกนามคล้ายดูยังไงไปทบทวนก่อน อันนี้ถือว่าขอนะ ขอแบบ please เลยไหว้จริง ๆ เสร็จปุ๊บก็มาดูการคูณพหุนาม พี่ป๊อปสอนคูณ สอนให้ฝึกพูดปากเปล่านู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยแล้วพี่ป๊อปก็จับเวลาให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็มาสอนการคูณแบบนี้ คูณยังไงบ้างดูยังไงสอนตั้งคูณสอนละเอียดครบทุกอย่าง พร้อมเหตุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาสอนการคูณตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่พูดอะไรเยอะ สิ่งที่อยากจะฝากคือไปปัดฝุ่นให้ดีๆ make sure ให้ดีๆว่าเราพร้อมที่จะไปต่อวันถัดไปในเรื่องของสูตรพหุนาม อันนี้ซีเรียส เพราะว่าถ้าน้องไม่ได้ มานั่งฟังคลิปถัดไปสูตรพหุนามพี่ปอสอนเลยตอนนี้สูตรพหุนามนู่นนี่นั่น น้องก็คงแบบ เออ มันไม่คล่องจริงๆ สุดท้ายคนพอมันไม่คล่องนะน้อง ไปต่อมันก็เหนื่อย งั้นถือว่าขอ ในฐานะที่เราสอนหนังสือมา ยี่สิบ กว่าปี เราผ่านการสอนเด็กมา เรียกว่าไม่รู้อะพี่ป๊อปคิดว่ายิ่งคลิปในเพจอีกอะเด็กหลายแสนคนอะเคยดูคลิปพี่ป๊อป เพราะฉะนั้นถือว่าเราขอ ถือว่าเราขอ คุณพ่อแม่ถือว่าผมขอเลยละกัน ให้เด็กๆฝึกพหุนามให้ดี ไม่ต้องเรียนกับผมก็ได้ ไม่ต้องเรียนกับพี่ป๊อปก็ได้ เรียนกับที่ไหนก็ได้ แต่ว่าขอ ขอให้เน้นย้ำเลยว่าพหุนามมันสำคัญ แล้วก็ไปไล่ตั้งแต่คลิปแรกจวบจนถึงคลิปปัจจุบัน แล้วพี่ป๊อปให้เวลานะ ให้เวลาที่จะปัดฝุ่นทุกอย่าง วันนี้ เพื่อที่จะเรียนคลิปเรื่องสูตรพหุนามในวันถัดๆไปนะครับ ก็คลิปนี้ ไม่ได้มีอะไรเยอะมาพูดว่าพหุนามสำคัญ เด็กๆจะได้ไม่มีปัญหาเชื่อพี่ป๊อปเถอะนะ โอเค สวัสดีครับ